ปิดท้ายด้วยข่าวดีๆ สายลมแสงแดดสักนิดหนึ่ง แสงสีและเส้นเสียงสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ใหญ่ๆ สไตล์ไอคอนสยามอีกแล้วครับท่าน
เขาพร้อมมากค่ะไอคอนสยามทุ่ม150 ล้านนะคะจัดตรุษจีนปีมะเส็งยิ่งใหญ่ขนาดไหนดูจากรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันค่ะ
ไอคอนสยามฉลอง 50 ปีทองแห่งมิตรภาพความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ผนึกกำลังพันธมิตรทุ่มงบกว่า 150 ล้านบาท จัด 2 งานใหญ่ ประเดิมไตรมาสแรกนิทรรศการประติมากรรม หลานชางทูเจ้าพระยา จัดแสดงผลงาน Masterpiece Shopee Woman with Dragon and Naga โดยความร่วมมือครั้งแรกระหว่างศิลปินแห่งชาติของไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทอง และศิลปินจีนระดับ First Class ชื่อดัง มิสเตอร์ซูหวงเฟย รังสรรค์เป็นผลงานที่แสดงถึงความเชื่อมโยงของทั้งสองประเทศให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างจีนและไทยอย่างสมบูรณ์ เปิดให้เริ่มชมตั้งแต่ 15 มกราคมนี้ที่ River Park ไอคอนสยาม พร้อมจัดงานตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ เป็นครั้งแรกกับการอัญเชิญเทพเจ้าไท้ส่วยเอียเทวดาผู้คุ้มครองดวงชะตาจำนวน 60 องค์ ให้ประชาชนครบทุกปีเกิด ขอพรรับปีมะเสงบนทำเลมงคลโค้งน้ำท้องมังกรเก็บทรัพย์ณไอคอนสยาม สนุกไปกับการแสดงพิเศษมังกรสองแผ่นดิน ระหว่างพญานาคและมังกร พร้อมชมการแสดงนาฏมหามงคลจากนครฉางซา ในบรรยากาศลิตเติ้ลไชน่าถนนคนเดินสไตล์จีน รวมร้านดังกว่า 35 ร้าน และเมนูอาหารมงคล 4 ภาคทั่วไทยจากเมืองสุขสยาม พร้อมจุดเช็คอินถ่ายรูปกับโคมไฟจีนขนาดใหญ่ 3 โซน ที่ตั้งตระหง่านอย่างงดงามตระการตา ณริเวอร์พาร์คริมแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนี้ ICS Lifestyle Complex ตรงข้ามไอคอนสยามได้ร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนเตรียมจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิ การแสดงระบำจากคณะฉางซา พร้อมด้วยการแสดงเชิดมังกรและสิงโตอำนวยพร ขอเชิญร่วมงานไอคอนสยาม A Prosperous Chinese New Year 2025 ตรุษจีนมั่งคั่งฉลองสัมพันธ์มั่นคง วาระ 50 ปีสายสัมพันธ์ไทยจีน ตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ ณ ริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม
เอาละครับ ลากันไปเลย
สวัสดีค่ะ